มื้อนี้อั่นผู้เฒ่าเพิ่นว่าเลขมันสิเข้าก็บ่เข้าเอียงๆขึ้นๆลงๆเนาะผู้เฒ่าเพิ่นว่าแม่นเฮ็ดอีหยังเฮาเฮ็ดอีหยังเว้าอีหยังบ่ถูกบ่ผิดพลาดอีหยังบ่ให้อั่นหยิบช่วยแต่งขันสมมามาอันนั้นสมมาปู่ย่าเบิ่งแล้วผิดอันนั้นอีหยังบ่หรือที่เคยเฮ็ดผิดอีหยังบ่ก็เลยมาสมมามื้อนี้บ่ขอโชคขอชัยให้เขาตรงๆปังๆเนาะ
อืม
เลขก็สิไปขึ้นๆลงๆแน่ เลขกลับหัวแน่ก็เลยว่าเฮาผิดพลาดอีหยังบ่ก็เลยมาสมมามื้อนี้
โอ้มื้อนี้มาเฮ็ดขันหามาขอสมมาปู่ย่า
แม่นจ้า
ต้นโพเพื่อขอโชคขอชัยเพราะว่าผู้เฒ่าว่าอาจจะเฮ็ดหยังผิดพลาดไป เลขยังขึ้นแต้มหนึ่งลงแต้มหนึ่งกลับหัวจั่งซี้บ่เข้าตรงจักเทื่อ
แม่น
ผู้เฒ่าบอกว่าติ
แม่น
ก็ขอสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องของบ่าวสิงคานสู่ผู้สู่คนครับผมก็ขอสวัสดีคือเก่าคือเดิมเนาะพี่น้องมื้อนี้ผมเองบ่าวสิงคานก็มาที่ต้นโพเงินล้านคือเก่าครับพี่น้องเนาะคือมาตามยายน้องโพเพิ่นคือเก่าคือเดิมของบ่าวสิงคานครับพี่น้องพอดียายน้องโพเพิ่นหยิบขันหามาขอขมาปู่ย่าต้นโพครับพี่น้องเนาะมีผู้เฒ่าบอกว่ามาให้มาขอขมาปู่ย่าต้นโพจะได้มีโชคมีชัยเนาะสวัสดีครับยายน้องโพ
สวัสดีค่ะ FC บ่าวเชียงคานเนาะมื้อนี้อั่นผู้เฒ่าเพิ่นว่าเลขมันสิเข้าก็บ่เข้าเอียงๆขึ้นๆลงๆเนาะผู้เฒ่าเพิ่นว่าแม่นเฮ็ดอีหยังเฮาเฮ็ดอีหยังเว้าอีหยังบ่ถูกบ่ผิดพลาดอีหยังบ่ให้อั่นหยิบช่วยแต่งขันสมมามาอันนั้นสมมาปู่ย่าเบิ่งแล้วผิดอันนั้นอีหยังบ่หรือที่เคยเฮ็ดผิดอีหยังบ่ก็เลยมาสมมามื้อนี้บ่ขอโชคขอชัยให้เขาตรงๆปังๆเนาะ
อืม
เลขก็สิไปขึ้นขึ้นลงลงแน่เลขกลับหัวแน่ก็เลยว่าเฮาผิดพลาดอีหยังบ่ก็เลยมาสมมามื้อนี้
โอ้มื้อนี้มาเฮ็ดขันหามาขอสมมาปู่ย่า
แม่นจ้า
ต้นโพเพื่อขอโชคขอชัยเพราะว่าผู้เฒ่าว่าอาจจะเฮ็ดหยังผิดพลาดไป เลขยังขึ้นแต้มหนึ่งลงแต้มหนึ่งกลับหัวจั่งซี้บ่เข้าตรงจักเทื่อ
แม่น
ผู้เฒ่าบอกว่าติ
แม่น
โอ้ผู้เฒ่า
มื้อนี้ก็มานำกันเนาะมาสมมาปู่ย่า
ไปพี่น้องเดี๋ยวตามยายน้องโพด้วยกันเพราะว่ามื้อนี้เพิ่นเฮ็ดขันมาสมมกสมมาปู่ย่าต้นโพครับพี่น้องเนาะ ผู้เฒ่าว่าเลขจังได๋จะบ่เข้าบ่เทื่อเนาะ ยายน้องโพว่าขึ้นแต้มหนึ่งลงแต้มหนึ่ง บ่แม่นเฮ็ดหยังผิดพลาดไปบ่ ลาวว่า ผู้เฒ่าเพิ่นบอกไว้ บอกครับพี่น้อง ยายน้องโพเพิ่นก็เลยจัดแต่งมา สมมุติสมมา เพื่อขอโชคขอชัยเนาะ หาว่าเลขมันเข้าครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ตรงกับวันพระพอดีครับพี่น้องเนาะ มื้อนี้มาขอขมาปู่ย่าต้นโพธิ์ครับพี่น้องเนาะ เพื่อลูกหลานเฮ็ดหยังผิดพลาดไป ขอโทษขออภัยเด้อ ปู่ย่า มื้อนี้ก็ได้แต่งขันห้ามาขอขมาแล้ว บางเทื่อลูกหลานฮู้เท่าบ่ถึงการเนาะ อาจสิเว้าหยังผิดพลาดไปจังซี้
ผิดพลาดไป
ก็เลยขอ
ขอโทษ
ขอขมา เพื่อจะได้มีโชคมีชัยเนาะ เพื่อลูกหลานฮู้เท่าบ่ถึงการ เกิดหลังใหญ่รุ่นก็บ่ค่อยฮู้เท่าใดเนาะ
มีข้าวผลไม้ มีขนมข้าวต้มมาให้
ขอขมาแล้วก็ให้สามตัวตรงๆ เด้อ งวดนี้
ช่วยหาคู่เด้อ
ของวันที่ 28 นี่
ผิดพลาดอีหยังก็ขอโทษขออภัยเด้อปู่เด้อย่า ลูกหลานได้มาขอขมา ผิดพลาดประการใดเว้าหยังผิดไป ก็ขอโทษขออภัยเด้อ มื้อนี้ลูกหลานสิมาเลี้ยงคือเก่า อันนี้ก็มื้อวันพระพร้อม มีขนมข้าว ฮู้เท่าบ่ถึงการผิดพลาดประการใด ขอโทษขออภัยนำหลายๆ มาขอโชคขอชัยนำ ขอให้เข้าปังๆ เฮงๆ เด้อปู่ย่าตายาย ซอยลูกซอยหลานในลูกเต้าเหล่าหลานเอฟซีบ่าวเชียงคานก็มีหนี้มีสินกันหลายเนาะ ก็ขอเพิ่งบารมีปู่ย่า ให้ซอยลูกซอยหลาน พอได้ปลดปล่อยหนี้สิน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชานะมะพะทะจะภะกะสะอิติสุขโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายะ ปฐวีคงคาพระภูมิเทวานะมามิหังสัมปติฉามิสัมปติฉามิสัมปติฉามิ สาธุเด้อปู่ย่าตายาย ขอให้ข้าพเจ้าดวงเปิดชีวิตเปิดการเงินเปิดการงานเปิดโชคลาภเปิดข้าพเจ้าจะนำเงินปัจจัยที่ได้ไปสร้างบุญสร้างกุศลสร้างกรรมดีสร้างประโยชน์ต่อสังคมต่อไป ขอจงประทานพรให้ข้าพเจ้ามีกินมีเก็บบ่ขาดมือเงินไหลกองทองไหลมามี เงินใช้หนี้ใช้สินมีช่องทางทำมาหากิน รายล้อมไปโดยคนดีๆเจอคนดีๆเป็นที่รักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพไทยเทวาทั้งหลาย มีกินมีใช้บ่หมดบ่สิ้นสุขภาพแข็งแรง สร้างความดีต่อไปตลอดจนสิ้นอายุขัยเทอญสาธุ สาธุสาธุ ลูกหลานได้มาขอขมาลาโทษลูกหลานเฮ็ดผิดพลาดอันใดขอให้ปู่ย่าตายาย โปรดอภัยให้ลูกให้เต้าเด้อด้วยความที่ลูกหลานบ่ฮู้ลูกหลานเฮ็ดผิดอีหยังก็ให้บอกให้กล่าว ลูกหลานขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อปู่ย่ามื้อนี้ได้ขอขมาปู่ย่ามีกับข้าวกับน้ำมาให้กินพร้อมมีขนมข้าวต้ม ยายน้องโพมา ขอเสี่ยงโชคนำปู่ย่าอีกรอบหนึ่งขอให้เข้าเด้อมื้อแลงนี้ ไปลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่งเด้อปู่ย่ามื้อนี้มาขอลาไปก่อนพอได้ใส่ได้สอยเนาะปู่ย่าซอยลูกซอยหลานแหน่เด้อสิมาตัวใดสิออกตัวใดก็ให้ปู่ย่าดึง ออกให้ลูกให้หลานแหน่เด้อสาธุ สาธุ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทู อนุตตโรปริสธัมมาสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทู อนุตตโรปริสธัมมาสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ อิติปิโส ภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปันโน สุคะโต โลกะวิทู อนุตตะโร ปุริสะทัมมะสารถิ สัตถา เทวะมะนุสสานัง พุทโธ ภะคะวาติ อิติปิโส ภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปันโน สุคะโต โลกะวิทู อนุตตะโร ปุริสะทัมมะสารถิ สัตถา เทวะมะนุสสานัง พุทโธ ภะคะวาติ อิติปิโส ภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปันโน สุคะโต โลกะวิทู อนุตตะโร ปุริสะทัมมะสารถิ สัตถา เทวะมะนุสสานัง พุทโธ ภะคะวาติ อิติปิโส ภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปันโน สุคะโต โลกะวิทู อนุตตะโร ปุริสะทัมมะสารถิ สัตถา เทวะมะนุสสานัง พุทโธ ภะคะวาติ อิติปิโส ภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปันโน สุคะโต โลกะวิทู อนุตตะโร ปุริสะทัมมะสารถิ สัตถา เทวะมะนุสสานัง พุทโธ ภะคะวาติ อิติปิโส ภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปันโน สุคะโต โลกะวิทู อนุตตะโร ปุริสะทัมมะสารถิ สัตถา เทวะมะนุสสานัง พุทโธ ภะคะวาติ อิติปิโส ภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปันโน สุคะโต โลกะวิทู อนุตตะโร ปุริสะทัมมะสารถิ สัตถา เทวะมะนุสสานัง พุทโธ ภะคะวาติ นะโมพุทธายะ มะอะโอ นะโมพุทธัสสะ วิระทะโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทิโย พุทธัสสะ เอหิ มะมะ เอหิ มะมะ เอหิ มะณิมาลาภะ ลาภะ มาหาข้าพเจ้าด้วยเถิด สาธุ สาธุเด้อปู่ย่า มากินนำลูกนำหลาน แล้วก็ให้โชคให้ชัยลูกหลานนะเด้อปู่ย่า พอได้เฮ็ดบุญเฮ็ดทาน พอได้ทำมาหากิน ลูกหลานก็มีหนี้สินหลาย ขอให้ปู่ ให้ย่า ให้ตา ให้ยาย เทวนางธรณี เจ้าที่เจ้าทาง และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทวดาประจำต้นโพธิ์แห่งนี้เนาะ ประทานโชคลาภให้ข้าพเจ้ายายน้องโพเนี่ยเด้อปู่ย่า มื้อแลงไปลาว 2 ทุ่มครึ่ง สาธุ
ครับพี่น้อง ตอนนี้ยายน้องโพเพิ่นก็ไหว้กล่าวปู่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะ ไหว้กล่าวปู่ มื้อนี้ก็มาขอขมาปู่เพิ่นเนาะ เพื่อเฮ็ดผิดพลาดไป ขอขมาแล้วก็ขอโชคขอชัย ขอเลขขอเบอร์นำปู่เพิ่นต่อเนาะ เพื่อจะได้มีโชคมีชัย บางครั้งบางคราวบางเทื่อเฮาบ่ฮู้เท่าบ่ถึงการเนาะ ก็ผู้เฒ่าท้วง ก็เลยได้มาหยิบขันห้ามาขอขมาปู่เพิ่นพี่น้องเนาะ เพื่อจะได้มีโชคมีชัยเนาะ เอาพี่น้องเฮาก็เข้าไปเบิ่งตัวเลขในกันเนาะ ว่าเลขธูปยายน้องโพมันได้ตัวใดครับพี่น้อง รู้สึกแนมไปไหม้เกือบหมดแล้วพี่น้องเนาะ รู้สึกว่ามื้อนี้ไหม้ไวแฮง เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งใกล้ๆในกันเนาะพี่น้องเฮา มื้อนี้ผมเองบ่าวเชียงคานก็มาตามเลขธูปยายน้องโพคือเก่าเด้อพี่น้องเนาะ พอดียายน้องโพเพิ่นมาขอขมาเนาะ ปู่ย่าเนาะ ขันห้า มาขอขมาปู่ย่า มีข้าวน้ำซ้ำปลา คำหมากคำพลูเนาะ มาขอขมาขันห้า เพื่อขอโชคขอชัยเนาะพี่น้อง เพื่อปู่เมตตาและสงสาร เพื่อลูกหลานเกิดเฮ็ดหยังผิดพลาดไปจั่งซี้พี่น้อง ปู่เพิ่นก็สิให้อภัยเนาะ แต่เพิ่นก็สิให้โชคให้ชัยเฮาครับพี่น้อง เฮาก็มาเบิ่งมาเอาด้วยกันเนาะพี่น้องเนาะ รู้สึกว่าเลขยายน้องโพรู้สึกว่าขึ้นแต้มหนึ่งลงแต้มหนึ่งตลอดครับพี่น้องเนาะ พอดีผู้เฒ่าก็เลยท้วง ว่าเฮาเฮ็ดหยังผิดพลาดไปบ่ เฮาก็ขอขมาเพิ่นเบิ่ง ว่าเพิ่นให้โชคให้ชัย เพิ่นว่าเพิ่นให้อภัยแล้วก็เพิ่นให้โชคให้ชัยเฮาบ่ เพิ่นว่า ก็เลยปฏิบัติตามผู้เฒ่าบอกครับพี่น้องเนาะ มื้อนี้เฮาก็มาเอาด้วยกันครับพี่น้อง เลข 7 เนี่ยชัดดีครับพี่น้องเนาะ น่าจะเป็น 71 นะผมว่า
ตัวที่ 21 อีกนี่
เออ 71 พี่น้อง แต่แรกแนมเบิ่งว่าเป็นเลข 4 แต่บ่แม่นครับพี่น้อง 71 เลยพี่น้อง 71 โอ้ ชัดดี ตัวเลขงามครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ธูปก็ไหม้ไวแน่เนาะ รู้สึกว่ายายน้องโพเพิ่นทำพิธีเสร็จ ธูปไหม้ไปครึ่งหนึ่งครับพี่น้อง ถือว่าไหม้ไวกว่าทุกรอบครับพี่น้องเนาะ อันลูกหลานเฮ็ดหยังผิดพลาดไปก็ขอโทษขออภัยเด้อ ปู่ย่าอยู่นี่ บางเทื่อลูกหลานฮู้เท่าบ่ถึงการ ลูกหลานมาบ่อยๆ เด้ บ่แม่นหยังดอกปู่ มาคือเพื่อสิมาขอโชคขอชัยนำ มาเพิ่งบารมีปู่ ปู่หูแก้วตาทิพย์เนาะ ปู่มีหูแก้วตาทิพย์ ลูกหลานก็เลยมาขอเพิ่งบารมีปู่ เพื่อสิได้มีเงินมีทองใช้เนาะ ปู่ย่าอยู่นี่ก็ดี บางเทื่อลูกหลานก็ฮู้เท่าบ่ถึงการ ลูกหลานมาบ่อยๆ ก็มาเพิ่งบารมีนี่แหละ เพื่อจะได้มีอยู่มีกิน ซอยโปรดเมตตาและสงสารเด้อปู่ ซอยเบิ่งซอยแยงลูกหลาน ให้ลูกหลานมีเงินมีทอง มีอยู่มีกิน สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง จะได้มีเงินใช้หนี้ใช้สินกับปู่ ซุมื้อหนี้สินก็หลาย ปู่ก็เลยต้องมาขอเพิ่งบารมีปู่ ให้ซอยเหลือเมตตาเด้อปู่ จักลูกหลานสิไปเพิ่งไผล่ะปู่ คันบ่มาเบิ่งปู่ ลูกหลานก็เลยต้องมาเพิ่งบารมีปู่เก่า บ่มีหม่องเพิ่งล่ะปู่ จึงได้มาหาปู่อยู่บ่เซาเนาะ มีหยังเดือดร้อนน่ะ คิดฮอดปู่นี่ล่ะคนแรก เลยต้องมาหาปู่คือเก่าเนาะ ปู่ก็ซอยเมตตาสงสารเด้อปู่เอ้ย ปู่ย่าอยู่นี่ก็ดี ซอยเบิ่งซอยแยงลูกหลาน ให้ลูกหลานมีอยู่มีกิน มีเงินมีทอง งวดนี้ก็ให้สามตัวตรงๆ เด้อปู่ สิได้ปลดหนี้ปลดสิน สิได้มีเงินมีทองใช้ ธูปไหม้ไวแฮงครับพี่น้องมื้อนี้เนาะ 71 อิหยังพี่น้อง ตัวที่สาม มาลุ้นด้วยกัน เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเด้อพี่น้อง ซอยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามบ่าวสิงคานนำเด้อพี่น้อง ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เวลาผมเองบ่าวสิงคานลงคลิปไปใหม่ๆ ก็จะได้ดีดขึ้น พี่น้องก็จะได้เห็นเลยเนาะ เราต้องกดกระดิ่งครับพี่น้องเนาะ กดติดตามแล้วต้องกดกระดิ่งนำครับพี่น้อง บางเทื่อคลิปใหม่ๆ มันจะได้ดีดขึ้นปั๊บ พี่น้องก็จะได้เห็นเลยครับพี่น้องเนาะ ครับพี่น้องเฮา ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งนำเด้อพี่น้อง ตัวที่สามจะเป็นหยังเนาะ ไหม้สิหมดแล้วพี่น้อง อู้ เป็นห้าอีหลีพี่น้อง 715 ชัดดี ตัวเลขมื้อนี้ชัดแจ๋วเลยพี่น้อง 715 เนาะ เดี๋ยวให้ยายน้องโพเพิ่นเขียนตัวเลขให้เอฟซีตัดให้เรียบร้อยครับพี่น้องมื้อนี้เนาะ เพื่อเอฟซีจะได้เบิ่ง ก็ส่วนมากยายน้องโพมันก็ตัดตัวเลขให้แล้วก็สิบ่ได้กลับให้พี่น้องเนาะ พี่น้องก็ไปหมุนไปกลับเอาเองเนาะ เพื่อเป็นแนวทางครับพี่น้องเนาะ เลขยายน้องโพก็สิมักขึ้นแต้มหนึ่งลงแต้มหนึ่ง มื้อนี้ก็บ่น่าพลาดครับพี่น้อง เพราะว่า 1 กับ 7 มันแทนกันได้เพิ่นว่า มันก็มาอยู่นำกันพอดีครับพี่น้องเนาะ 1 กับ 7 แทนกันได้เพิ่นว่า มันก็น่าสิโอเคอยู่มื้อนี้เนาะพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งตัวเลขของยายน้องโพที่เพิ่นตัดไว้ให้ครับพี่น้อง เอายายน้องโพสรุปตัวเลขที่ได้มื้อนี้ให้เอฟซีเบิ่งแหน่
สวัสดีเนาะ เอฟซีของบ่าวเชียงคานเนาะ มื้อนี้ก็ได้มาขอขมาปู่ย่าแล้ว ปู่ย่าก็ขอโชคขอชัยกับปู่ย่า จุดธูปได้ 715 เนาะ 715 ยายน้องโพก็มาจับให้ 71 15 แล้วก็ 75 เนาะ จับได้สามคู่นี่ล่ะจ้า มื้อนี้
715 แล้วก็จับให้ 71 15 แล้วก็ 75 ถือว่าจับได้เท่านี้ครับพี่น้องเนาะ ก็บ่ได้กลับให้พี่น้อง บ่าวเชียงคานก็ไปวนเอาเองเนาะ ก็บางเทื่อการเฮ็ดคลิปก็เพื่อเป็นแนวทางครับพี่น้องเนาะ มักเฮาก็ตาม อ่านบ่มักเฮาก็ผ่านไปเนาะ เอาท้ายคลิปแล้วยายน้องโพอวยพรเอฟซีเฮาเนี่ย
สาธุเด้อ ขอให้เอฟซีของบ่าวเชียงคานเฮงๆ ปังๆ ทุกคนเนาะ มื้อนี้ก็ได้มาขอแนวทางไปลาวในมื้อแลง 2 ทุ่มครึ่ง มักก็เอา บ่มักก็ผ่านเด้อค่ะ นี่คือแนวทางค่ะ ที่ยายน้องโพก็หาให้เอฟซีทุกๆ ท่าน อยากให้เอฟซีทุกๆ ท่านมีโชคมีชัยนำกันเนาะ ก็บ่อยากให้ผิดให้พลาดดอกเนาะ บางเทื่อก็ปู่ย่าเพิ่นก็ให้ขึ้นให้ลงแหน่ จากเลข 9 ก็เป็นเลข 6 แบบนี้เนาะ ก็ต้องขอโทษขออภัยเอฟซีหลายๆ ที่ผ่านมาก็เข้าแหน่หลุดแหน่ ก็คือแนวทางไปลาวในมื้อแลงเนาะ มื้อนี้ก็ขอให้เอฟซีทุกท่านเฮงๆ ปังๆ เด้อค่ะ ไปลาวมื้อแลง 2 ทุ่มครึ่ง ขอให้เข้า ขอให้ปู่ย่าดลบันดาลใจไป 2 ทุ่มครึ่งมื้อแลง ขอให้เลข 715 นี่เข้า เพราะเอฟซีของบ่าวเชียงคานใดๆ เนาะ ขอให้ปังๆ เฮงๆ ทุกคนเด้อค่ะ เอฟซีของบ่าวเชียงคานเด้อค่ะ สาธุ
ครับ ผมเองบ่าวเชียงคานก็ขอบคุณยายน้องโพเนาะ ที่เสียสละเวลามาทำหรือมาหาแนวทางให้เอฟซีบ่าวเชียงคานเนาะ ผมเองก็ขอบคุณยายน้องโพอีกเทื่อนึงครับผม สวัสดีครับผม